สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่เป็นอสมทั่วประเทศไทยครับ ท่านที่เป็นอสสของกทมครับ วันนี้ หก กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ช่องตองพรพรหมครับ นำยอดรับยอดจ่าย รายรับรายจ่าย ของอสมอสส มาเล่าให้ฟังครับ สิบห้า กันยายนนี้รับอะไรจ่ายอะไรครับ สิบห้า กันยายนครับพี่น้องอสมแล้วก็อสสของกทมครับ ก็รับค่าบริการ หนึ่งพัน บาทเป็นค่าบริการของเดือนสิงหาคมที่ปฏิบัติงานไปแล้วนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับส่วนค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วนั้น สอง เดือน เดือนละ ห้าร้อย เป็นของเดือนเมษากับพฤษภาหกห้า อันนั้นยังอยู่ในกระบวนการการเบิกจ่ายงบประมาณ นะครับ และพร้อมจ่ายเมื่อไหร่กรมบัญชีกลางประกาศวันจ่ายเมื่อไหร่จะนำมาแจ้งอีกครั้งนะครับ รายจ่ายวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับ เฉพาะอสมที่เป็นสมาชิกชกสอสมแห่งประเทศไทยครับจะหัก สองร้อยแปดสิบสอง บาทครับ ใครค้างจ่ายเดือนก่อนๆก็มีหักมากกว่านี้ครับใครไม่ค้างจ่ายก็หัก สองร้อยแปดสิบสอง โดยวันนี้ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลการประชุมคณะกรรมการสมาคมชกสแห่งประเทศไทยนะครับก็มีมติออกมา ข้อมูลล่าสุดนะครับก็สมาชิกสุทธิณวันนี้ หก กันยายน หกห้า ครับ แปดแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คนนะครับ หาก กรณี สมาชิกเสียชีวิตก็จะหัก คนละห้าสิบสตางค์ไปช่วยต่อการเสียชีวิตหนึ่งรายก็จะหัก แปดแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คนคนละห้าสิบสตางค์ไปช่วย ก็จะทำให้ทายาท ได้รับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์นี่ สี่แสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับ ซึ่ง ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็คือหนึ่งถึง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมหกห้าก็มีสมาชิกชกสทมเสียชีวิต ห้าร้อยหกสิบสี่ รายที่ทายาทส่งเรื่องขอรับเงินสงเคราะห์แล้วนะครับ ห้าร้อยหกสิบสี่ รายนะครับทำให้สมาคมต้องหักพี่น้องอสมที่เป็นสมาชิกชกสสมนี่ สองร้อยแปดสิบสอง บาทในวันที่ สิบห้า กันยายน เพื่อไปช่วยทายาทอสมทั้งห้าร้อยหกสิบสี่ รายนะครับ ก็จะได้รายละ สี่แสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับหัก สิบห้า กันยายนนะครับ ส่วนรายละเอียดที่ชัดเจนกว่านี้หากได้วันที่ สิบห้า กันยายนแล้วจะโอนให้กับพี่น้องอสมทายาทพี่น้องอสมที่เสียชีวิตภายในไม่เกินวันที่เท่าไหร่นะครับรายชื่อ ผู้เสียชีวิตสมาคมก็จะขึ้นข่าวทางเว็บไซต์สมาคมชกสสมอย่างเป็นทางการอีกต่อไปภายในวันหรือสองวันนี้แหละครับจะขึ้นข่าว ยอดหักต่างๆให้ พี่น้องอสมทราบอย่างเป็นทางการนะครับส่วนข้อมูลของเราที่นำมานำเสนอนี้ก็เป็นข้อมูลผลการประชุม อย่างคร่าวๆนะครับก็ ความถูกต้องน่าจะ เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับนี่แหละ คือร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละเหมือนมันจะเหมือนกันกับข่าวอย่างเป็นทางการนั่นแหละเพียงแต่ว่าเรานำมาเสนอก่อนนะครับเพราะว่าเราก็เจาะข่าวจากสมาคมเขามาเล่าให้กับพี่น้องอสมฟังก่อนนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ
หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์